สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับลุงบุญพาชมอีกคลิปครับ วันนี้ จะมาทำการปรับปรุงห้าง ที่ข้างสวนกันใหม่นะครับ ลุงบุญก็ไม่ได้ถ่ายทำตอน กำลังรื้อนะครับ เพราะว่า ไม่มีขาตั้งกล้องครับ ลุงบุญก็ รื้อเสร็จแล้วค่อยมาถ่ายเพื่อนๆได้ชมนะครับ มาชมกันครับ นี่ครับลุงบุญก็รื้อหลังคาออกนะครับ เมื่อสักครู่นะครับโน่นครับ ตอนแรกก็ อยู่แค่นี้นะครับ ความสูงตอนนี้ก็โน่นครับ ยกระดับขึ้นไปใหม่นะครับ สูงขึ้นไปอีกนะครับ สูงขึ้นไปอีกประมาณสัก2 เมตรนะครับ ขึ้นไปอีกนะครับโน่นอยู่ด้านบนครับ ก็ ตอนที่ลุงบุญรื้อ ก็ไม่ได้ถ่ายทำให้เพื่อนได้ดูนะครับ เพราะว่า ลุงบุญ ไม่มีขากล้องนะครับ ก็รื้อไปเสร็จแล้วนะครับ จากที่ลุงบุญได้ต่อเติม เอาไว้อีกด้านนะครับมดแดงเยอะเกินไปลุงบุญก็เลยรื้อออกนะครับ แต่มายกระดับให้สูงขึ้นนะครับ เพราะว่าวันข้างหน้า มีโอกาสลุงบุญก็จะได้มานอน บนห้างนี้นะครับโน่นครับสูงขึ้นไปอีกนะครับ ประมาณสัก 1.50 เมตรถึง2 เมตรนะครับ สูงขึ้นไป ก็คราวนี้ก็คิดว่าคงจะปลอดภัย มานอนนะครับ นี่ครับ ระดับเดิมครับ โน่นครับลุงบุญยกระดับขึ้นไปใหม่นะครับ แต่ยังไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยว ครั้งต่อไปลุงบุญจะมาทำการ มัด ให้เสร็จนะครับ แล้วก็ปูพื้นให้เสร็จ จะทำการมุงหลังคาใหม่นะครับ แต่วันนี้ ได้มาทำการ รื้อถอน ส่วนที่ต่อเติมออกไปนะครับ เพราะว่า มีมดแดงอยู่ที่ต้นไม้ต้นนี้นะครับ เยอะเกินไปนะครับ เขาก็จะทำรังอยู่ด้านโน้นครับ แล้วก็วิ่งเข้ามา ก็ลุงบุญก็ไม่สามารถที่จะ มานอนแล้วก็มาทำห้างนี้ได้ก็เลยตัดสินใจรื้อออกนะครับ แต่ตอนรื้อก็ไม่ได้ ถ่ายทำให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ เพราะว่าลุงบุญก็ลืมขาตั้งกล้องมา ก็ เลยหมดโอกาสที่จะถ่ายทำไปนะครับ แต่ก็มาถ่ายทำใหม่ หลังจากที่ลุงบุญ ได้รื้อและก็ต่อเติมบางส่วนขึ้นไปนะครับ ก็คิดว่า ต่อจากนี้ก็อาจจะมีโอกาสได้มานอน บนห้างนี้นะครับ แต่ก็คงจะนู่นครับ ต้องปรับปรุงแปลงเกษตร แปลงนี้ใหม่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะทำการปลูก มะละกอกันใหม่นะครับ โน่นครับ ก็ยังไม่ได้ปรับปรุงแปลงนะครับ แต่ก็ มาทำการปรับปรุงห้างก่อนนะครับ เมื่อห้างเสร็จเดี๋ยวก็จะปรับปรุงแปลงเกษตรแห่งนี้นะครับ แล้วก็จะมาทำการนอนที่นี่นะครับ อาจจะมีการนำอาหารมาทำบ้าง มานอนบ้าง นั่นก็ต้องรอโอกาสไปอีกนะครับ แต่ตอนนี้จะทำการปรับปรุงห้างยกให้สูงขึ้นไปอีกนะครับ ก็คิดว่าคลิปหน้านะครับลุงบุญอาจจะถ่ายทำให้เพื่อนได้ชมนะครับ ในตอนที่ลุงบุญกำลังจะทำห้างนะครับ ถ้ามีขากล้องนะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีขากล้องก็ <laughs> ใช้มือถ่ายก็เลยหมดโอกาสที่จะมาถ่ายทำตอนรื้อตอนทำให้เพื่อนได้ชมนะครับ ครับ ก็วันนี้ก็คิดว่าถุงแค่นี้ก็คงพอนะครับ แต่โอกาสต่อไปนะครับ อาจจะไม่แน่ถ้าต้นไม้นี้โตขึ้นนะครับลุงก็อาจจะเถิบขึ้นไปอีกนะครับ อาจจะเถิบขึ้นไปอีก นี่ก็เป็นต้นกระถินนะครับ คิดว่าคงจะทนทานพอที่จะลุงบุญทำห้างยกขึ้นไปตามความใหญ่โตของต้นกระถินนะครับ ก็ยังมีโอกาสอยู่นะครับ ยังมีโอกาสที่จะยกขึ้นไปได้นะครับ เพราะว่าเขาก็โตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็อย่างไรแล้วก็ขอกำลังแรงใจจากเพื่อนๆ FC นะครับ ช่วยเป็นกำลังแรงใจ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ติดตามช่อง YouTube ลุงบุญพาชมกันต่อนะครับ ให้กำลังใจกันไปเรื่อยๆนะครับ ครับ วันนี้ก็คงจะมีไว้เพียงเท่านี้นะครับ ครับเพื่อนๆครับ ก็ได้เหือเลยนะครับ เมื่อสักครู่ ก็ทำการยกระดับขึ้น แล้วก็รื้ออันเก่าออกนะครับ ก็แต่ยังทำไม่เสร็จครับ คิดว่าพรุ่งนี้จะมาทำต่อนะครับ ครับอย่างไรแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมมีไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากสำหรับการติดชมและรับชมช่องลุงบุญพาชมนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ